หลบไปนะไอ้พวกชอบชักว่าว
ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการพวกคุณอาจีกันอีกแล้ว วันนี้มาเล่นบอมแมน แต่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  แต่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  เช่นเดิม มา วันนี้ผมสลับรหัส ห้อง รอแป๊บ ตอนนี้ก็ 20:19 ยังไม่นอน เฮ้ย ผมไม่ได้รหัสนี้ โอ้ย อะไรเนี่ย โอเค ผมได้ฉายาตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเค ใช้อันนี้ดิ ฮะ What the fuck วันนี้เราจะ อะไร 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 ไอ้ที่สมิธ วันนี้มาเล่น ตีดันเจี้ยนแล้วก็ เฮ้ย ตีขุมทรัพย์ดีกว่า ขุมทรัพย์ ท้าทายเลย Let's go Let's go ลงมอบบรอนใช่ไหม มอบบรอน ใช่ครับ มันอ่านว่ามอบบอล โอ้ย ของเราใช้แล้วมันจะเป็นยังไง อ๋อ ใช้ได้นี่หว่า ขอไปต่อแป๊บ โอเค เดี๋ยวแล้ว อุ้ย ทันไหม ทันไหม ทันครับ เป็นไง ก็จะเฟี้ยวอ่ะ ถามว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครนะ ผมจะบอกว่าเพื่อนผมเอง นะ อย่าคิดอะไรนะ มันคือเพื่อนผมนะไอ้สอง ชนะ เป็นไง โคตรจะเทพ ง่ายดาย โคตรจะง่าย รับเควส อื่น ไหร่ครับ 816,000 ถ้าแคป 40,000 จะตีลูกละ 1,000 นะครับ ผมว่านะ เพราะว่ารหัสนั้น ผมเล่น 31 ผมก็ตีลูกละ 1,000 แคป 41,000 เจ็บเจ็บ ว่าไง ไอ้เล่นหมดแล้วจริง มึงก็เดินไปไหนไม่ได้แล้ว ผมนี่บอกเลย เราจะลองตีไปตรงๆ ยังไงมันก็ตาย โอ้ ไม่โดนอยู่ลูกเดียว ลูกเดียวเท่านั้น ลูกเดียวเท่านั้นนะครับ มันเกี่ยวเชี่ยอะไร อะไร ปึ๊บปื้อ นะ เราจะเก็บไปเยอะ น่าแคปเพิ่ม เราจะลองไปขอพรบ้าง ขอพร เกลี้ยงเลย What the fuck หมดเกลี้ยง นี่คืออะไร ข้างหน้า โยชิก็มา เรื่องสูงๆ ทั้งนั้นเลย พระเจ้า ผมจะพูดไปว่า มีหญิงปะ มา ลองดูว่ามีหรือเปล่า กดไม่ได้ เอ้ย อันดับ คารวะ โอ้โห MVP ครับ แป๊บนึงครับ เช็คดูหน่อย <sighs> แคป 20,000 เอ้ย 200,000 5 ดาว เทพเจ้าตูบ บวก 6 Holy fuck นี่พี่เล่นมาเท่าไหร่ครับ นี่ แม่ง พอถามแค่นี้แม่งไม่มีใครตอบ ไปตีดันเจียน เจียนโว้ย เตรียมตัวนะครับ มันหาอาวุธนี้มาจากไหนวะ สุ่มได้ใช่ไหม <coughs> โอ้ย เสียงแหบ <coughs> ตึ๊ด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 ก็ต้องขออภัยนะครับ ที่ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าไม่มีเกมมาแคสแล้ว <coughs> เสียงแหบ เคียวเขากี่ดาว เอ้ยอันนี้ไม่ใช่เคียวโอเค5 ดาว โอ้ยเชิตน้ำบวกหนึ่งสุดยอด ในที่สุดก็ถึงดาวแล้ว มา คุณว่าผมจะยิงโดนไหมคอมเมนต์ก่อนว่ายิงโดน <coughs> ผมให้ คุณ กดไลค์และคอมเมนต์ก่อน โดนครับ คำตอบคือโดน <coughs> หลับเราหลับ <coughs> โอ้ยเสลดติดคอโว้ย ผมชอบลูกมันลูกมันสวยใช้ได้ นี่แน่นี่แน่ อะไรนี่แน่นี่แน่นี่แน่ตีตีตีให้ตาย ฟัก <laughs> โอ้ฟัก บางทีมึงก็เหิดเกินไปโหดเหิดพ่องอ่ะ ขออภัยในทีมหยาบ โอเค ยังไงก็โดนหรือเปล่าวะ โอ้โดนด้วยเกือบไม่โดนแล้วเป็นไง <coughs> เวล20มีเคียว5 ดาว เขาหาว่าจากไหนอะ โดนไหมโดนไหม โดนครับโอ้โห Amazing ว่าไงครับพี่ ตอนนี้ผมแค่เกมอยู่ เป็นไงบ้างไปทำงานมา
ไม่ได้ไปทำ
ทำไม
อ้าว
โอ้โหได้ลูกสะพานผมอ่ะ
มีทุกอย่างแต่ลืมโทรศัพท์ไป
โอ้ โอ้เชี่ยเพชรกู โอ้ยเพชรกู ไม่อยากได้ เพชรตู โอ้ คุ้มว่ะ ใช่ได้ โอ้ได้เพิ่มแล้ว
โอ้มาเล่นกับพี่ดิ
แต่อาจอยู่ครับพี่
ถ้าถูกรังแกก็มาที่นี่นะ
ครูสิทธิ์ว่าไง
เดี๋ยวพี่จะดูแลน้องเอง
อยากมีครูสิทธิ์อ่ะ โอ้ดูครูสิทธิ์หนูดิ What the fuck? Oh my god.
พี่มันไม่ค่อยเล่นอะพี่เลยไอ้นี่ไม่ได้ มันอาจจะแหลกในเครื่อง
ทำไงได้ ลดมาตั้ง400เนี่ย อันนี้เพิ่มมา400 ลดมา 600
แล้วก็ยังจะใส่เนาะ ก็ใส่ไก่
กลายเป็น 40,000ไหม โอ้เราอย่าไปใส่มัน
ก็ใส่ไก่ ใส่ไก่ไว้ก็ดีเลย เออ ไก่อะดีเลย
เออรู้แล้วว่าไก่ดี แค่อยากจะรู้เฉยๆ
พี่อยากรู้เวลารวมกันอ่ะมันต้องใช้ดาวเท่ากันหรือว่าดาวคนละดาวก็ได้
ดาวคนละดาวก็ได้
รู้ได้ไงวะ
ก็หนูลองมาแล้ว จำไม่ได้ไง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ถึงจะไม่ได้เล่นอะไรมากมายก็เถอะ
เนื้อหามันคืออะไร
ไม่มีเนื้อหาก็คือเล่นเกมครับนั่นแหละบ๊ายบายครับหยุดหยุดหยุดอย่าลืมไลค์ด้วย ซับด้วยก็ดี